ทางด้านของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ก็ถามคณะกรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรต้องถึงระดับผู้บัญชาการทหารบกเข้าชี้แจงข้อมูลหรือไม่กรณีทหารสังกัดกรมสรรพาวุธทหารบกอ้างถูกข่มขู่หลังจากที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลทุจริตโครงการของกองทัพบกพร้อมกับเดินหน้ารื้อโครงการสร้างสวัสดิการเงินนอกงบประมาณนะครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะทางพลเอกอภิรัชต์ก็ได้ระบุนะคะว่าจะไม่ห้ามกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันครบรอบ 6 ปี เหตุการณ์ทำรัฐประหารเพราะถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพค่ะแต่ก็ย้ำเตือนกลุ่มเคลื่อนไหวว่าต้องอยู่ในขอบเขตพร้อมทั้งเชื่อว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่ไม่ปรากฏตัวให้ข่าวมาเป็นเวลานานหลายสัปดาห์นะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้ใช้เวลาในช่วงเย็นเดินออกกำลังกายรอบสนามฟุตบอลด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพบกพร้อมกับตอบคำถามสื่อมวลชนในวันครบรอบ 6 ปีเหตุการณ์ทำรัฐประหารพลเอกอภิรัชต์ย้ำว่าจะไม่ห้ามกลุ่มเคลื่อนไหวทำกิจกรรมแสดงสัญลักษณ์เพราะว่าถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแต่ว่าได้เตือนให้ปฏิบัติอยู่ในขอบเขตพร้อมกับเชื่อว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเกิดขึ้น พลเอกอภิรัชต์ระบุว่าการจัดกิจกรรมใดๆรำลึกเหตุการณ์ปี 35 หรือว่า 63 ก็ต้องขออนุญาตตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะว่าการชุมนุมต่างๆต้องขออนุญาตเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับคนอื่นพร้อมระบุว่ากองทัพบกมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างรัดกุมแม้ว่ากองทัพบกจะตกเป็นเป้าที่ถูกยิงด้วยแสงเลเซอร์แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องดูแลความเรียบร้อย ส่วนคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเตรียมเชิญไปให้ข้อมูลกรณีที่มีทหารยศ10 เอกสังกัดกรมสรรพาวุธทหารบกร้องเรียนว่าถูกผู้บังคับบัญชาข่มขู่หลังจากออกมาเปิดโปงเรื่องการทุจริตของกองทัพบกซึ่งพลเอกอภิรัชต์ก็ได้ถามกลับว่าต้องถึงขั้นให้ผู้บัญชาการทหารบกไปชี้แจงด้วยตัวเองหรือ ขณะเดียวกันก็ยืนยันนะคะว่าการปรับโครงสร้างกองทัพบกรวมถึงการเดินหน้ารื้อโครงการสวัสดิการเงินนอกงบประมาณมีความคืบหน้าไปมากแล้วโดยจะดำเนินการไปตามประกาศไว้รวมถึงข้อตกลงที่ได้ทำไว้กับกรมธนารักษ์ค่ะ